ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีแผนค่ะ อันนี้เมย์สั่งเป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ จะเหมือนที่ไทยไหม
เขาปั่นเม็ดลงมาด้วย เหมือนของเกาหลีอะแต่ดันเหมือนใส่เม็ดลงไปด้วยมันขมอะ
นี่ก็คือแบบฝนตกหนักมาก ซึ่งเขาไม่กางร่มให้เราค่ะ อันยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กิฟก็จะไปที่ โฮจิมินห์นั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดานังนะคะ ก็คือกิฟจะเดินทางจากเมืองดานังไปที่โฮจิมินห์ซิตี้นะคะ อันนี้เราก็ นี่นะได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอไปขึ้นเครื่องแล้วก็ จะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าที่โฮจิมินห์ มีอะไรน่าเที่ยวบ้างค่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่โฮจิมินห์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลัง เรียกแกร็บนะคะ ไป โรงแรมนะ เดี๋ยวเราจะไปแกร็บนะคะ ไปขึ้นแกร็บ
วันมาก วัน
เจอเพื่อนแล้วนะคะ นี่ อีฟนะคะ นี่เรามากินอะไรกันนะจำไม่ได้
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกชื่อว่าอะไรไม่รู้นี่อันนี้ น่ากินมาก
บั๋นหมี่เหรอ มันเป็นบั๋นหมี่เหมือนกันแต่เป็นแป้งเปียกเหรอ
เดี๋ยวมาลองนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เราต้องรอแป้งมัน
อันนี้เราต้องเสียตังค์ไหมเนี่ย นะคะ
แล้วก็เข้าปากแต่เข้าไม่ได้หรอก ชิ้นมันใหญ่ไป
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีแผนค่ะ ไปตามเมย์
มั่ว มั่วเลยค่ะ Thank you.
Thank you.
ใช่แล้ว วันนี้เมสแต่งตัวสวยอะแบบปังไม่ไหว ถึงตลาด แล้วเรียบร้อยค่ะ ร้อนมาก เหงื่อแตกเลยอะ คนเยอะมาก เฮ้ยแต่มีแต่ของกินเลยเนาะ
ใช่มันเป็นของฝากของกินก็มี แต่ที่นี่มันเป็นอยู่
แสดงว่าร้านเฝอที่เราอยากกินก็ต้องมีที่นี่ เอาอะไรอ่ะ มีน้ำปั่นด้วยนะ
อยากกินน้ำส้มปั่น
รสชาติมันจะเป็นเหมือนบ้านเราไหม น้ำมะพร้าวดีสุด
เมื่อวานไปกินน้ำสับปะรดผสมลิ้นจี่มา
เป็นไง ไปกินน้ำมะพร้าวไหม มีเมนูนะคะ ตอนนี้กำลังจะสั่งน้ำค่ะ นี่เป็นร้านน้ำ
เอาน้ำอะไร
เอามะพร้าว
น้ำสมูทตี้ yes two
อันนี้เมย์สั่งเป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ จะเหมือนที่ไทยไหม เหมือนไหม มันเป็นยังไง
เขาปั่นเม็ดลงมาด้วยเหรอ
<laughs> มันขมเหรอ เหมือนน้ำอะไรปะ
ไม่ได้ใส่นมไม่ได้ใส่นมไม่ได้ใส่น้ำตาลตอนแรกจะเหมือนของเกาหลีอะแต่ดันเหมือนใส่เม็ดลงไปด้วยมันขมอะ
อันนี้นะคะ ไอศครีม ใช่ อันนี้ราคา 20,000 ค่ะ ค่ะ กินไหม อันนี้เรากิน ไอศครีมนะคะ บีมกินเป็นแบบถ้วย เนาะ กี่บาทเนี่ย ประมาณ 30 บาท กินเป็นไอติมนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาที่ Book Street นะคะ อะไรเนี่ย เขามาถ่ายรูปกันสวยนะ แต่เราจะถ่ายสวยไหม นี่นะคะ เป็นแบบนี้
แต่กุ้งเขาตัวใหญ่มากนะ
โอ้ยกุ้งน่ากิน
อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนของเรานะคะ ก็ อยู่คนเดียว นี่เลยสวยนะคะ แล้วก็จะมีอ่างอันนี้ให้ด้วยคือดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะลงอ่างนะคะ บรรยากาศด้านนอกอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เห็นวิวอะไรมากนะ ถือว่าราคาโอเคเลยค่ะ สวย
เล็กๆแค่ แต่เอากุ้งมาแบบคือแบบว่าแขกมาแล้ว this same
Same same อ่ะ
วันแต่ดูสภาพหน้า
มื้อดึกค่ะ วันนี้ มากินซีฟู้ดนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าตามมาจากรีวิวใน TikTok นะคะ นี่เลย แล้วก็เมย์เป็นคนพามานะคะ
มาแบบมั่วๆมาแบบมั่วๆค่ะ
ตามอะไรนะ ตามรีวิว
ตามรีวิว
เรามาดูกันนะคะ เราสั่งมาประมาณ 4 อย่าง แล้วก็ เดี๋ยวจะมาดูว่าอันไหนอร่อยสุดนะคะ
ดูนะคะ ฟังเสียง
ว้า เป็นคนปรุงนะคะ ฝีมือบีม อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่า
เหมือนน้ำจิ้มแบบ
คล้ายๆใช่ก็ประมาณนั้นแหละ แต่อันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อย
อันนี้เป็นหอยใส่ชีสเหรอ
ไม่รู้
มันคืออะไรนะสีเหลือง
รีวิวมาเหมือนกัน ฉีก อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอันนี้ มันชีส
อ่ะบีมเปิด <laughs> เปิดเลยค่ะ อร่อยไหม
โอ๊ยแม่
บีมจะเป็นคน test นะคะ
อร่อยเหมือนน้ำเมื่อวาน
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยนะเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่ เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มนะ จาน <laughs> หกอ่ะ กินยังไม่ทันเข้าเป้ากูเลย
อืม
อืม
อร่อย
คือหอย
หอยเชลล์
ได้ค่ะ อืม
แต่คือน้ำแข็งละลายเร็วมาก
อืม อร่อย ไหนลองกินแบบคุณป้าเขาจะมีเหลือให้กินไหมนะ
มี
เราจมน้ำด้วยนะ
ช้อนกันแค่นี้
คุณป้าบอกว่า
ให้ใช้ซดน้ำ
ให้เอาอันนี้
อ๋อเออให้เอาซอสแล้วก็ซดน้ำ
แล้วก็ อืม หวาน
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไม่เอาเข้าปากคำใหญ่
<laughs> โอ้ยตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหาของกินต่อ เหมือนเป็นตลาด อะไรนะ ตลาดนัดอะ ย่านตลาดนัดอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้อะคนพุง แต่ร้านที่แบบ โอ้ร้อน สั่งเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันที่2แล้วนะ เราก็มา ทานอาหารอยู่ที่ตลาด เบนถันนะคะ นี่ก็คือแบบบรรยากาศ
เอาน้ำอะไรดี
เขาเอา อยากกินอย่างอื่นบ้างเนาะวันนี้
แบบอย่างอื่นคือหมายถึงน้ำผลไม้หรือว่าเป็นอะไรไม่รู้
ใช่ ทำไม่พอน้ำผลไม้ก็ไม่เอาเอาโค้กเลย <laughs> อร่อยสุด
แต่จริงๆร้อนอย่างนี้อยากกินโค้กเลย
เอาโค้กแหละ
เอาอะไรจ๊ะ
โค้กละ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะคะ จะมีของฝากมีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ
นั่งโต๊ะแล้วลื่น
มาแล้ว
ขนมเบื้อง บ้านเราเรียกขนมเบื้อง
ร้อนอ่ะ ยกไม่ได้ร้อน
อุ้ยแล้วหัวเปียก
นี่เป็น ไก่ แล้วก็จะมีของเมย์เป็นเนื้อนะคะ เมย์ถ่ายรูปไปนะเดี๋ยวเขาไปขอ <laughs> ไปขอรูปเธอ สั่งเป็นโค้กนะกินโค้กทุกวันเลยอ่ะ อันมือยังเอาออกยากอะเธอ ใช้มือแล้วกันนะคะ แป้งแข็ง ซื้อของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งร้านกาแฟรอเวลา ไปสนามบินนะคะ ของเยอะมาก แต่ราคาก็คือราคาชาวต่างชาติเลยนะ นี่นะคะเป็นทางเข้าแบบ ลึกลับมาก นี่นะคะ ขึ้นไปชั้น2ค่ะ โอ้โห ทางแบบ ชั้น2ของเขาไม่เหมือนชั้น2บ้านเราเลย เดินได้เหนื่อยมาก ถึงยัง นี่นะคะ
Thai bestseller is our signature. We have coffee, cream cheese, and egg coffee and berry.
อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ ของเราเป็นกาแฟชีสครีม
อันนี้ชีส ครีม อันนี้ดาราซันเซ็ต เป็นชีบิมสั่งเป็น
เสาวรสเหรอ
สออมไม่ใช่
<laughs> อ๋อพีช
พีช
แต่มันเหมือนมี อ๋อเขาใส่เป็นเม็ดแมงลัก
กล้องเธอถ่ายรูปสวยมากเลยดูกล้องเขา
เหมือนกันกล้องอันนี้ 11 Pro สวย
น่าเจอกันที่ไหนไม่รู้
ทริปหน้าก็ไป ไหนดี เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกัน
อยากบอกไม่รู้อยากบอกไม่ได้
อุ๊ยคนเยอะอยู่นะเธอ จะว่าไป
ว้า
ไปค่ะรีบเลย บ๊ายบาย ยอง บาย ตอนนี้ก็ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ได้ตั๋วมาแล้ว แต่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ น่าจะใช่ทางนี้นะคะ วันนี้นะคะทริป โฮจิมินห์ของเราก็จบเท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าที่ดานังค่ะ